ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเจอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะเจนก็มี review นะคะในการแก้ไขปัญหาในช่วงหน้าร้อนมาแนะนำให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างวันนี้นะคะเจนก็มี item เด็ดนะคะ มาแนะนำนะคะสาวๆที่เจอกับปัญหารังแคในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่เรานะคะ ดูแลผมนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการสระผมนั่นเองค่ะ เลือกแชมพูนะคะที่สามารถขจัดรังแคได้แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ อย่างเช่นแชมพู Q'lean ที่เจนใช้อยู่ในช่วงนี้เลยค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ Q'lean นะคะก็เป็นแชมพูขจัดรังแคแล้วก็ช่วยลดอาการคันจากรังแคค่ะ โดยเขามีจุดเด่นก็คือผสานสามพลังประสิทธิภาพการดูแลเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ทั้งส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างสารสกัดจากเปลือกไม้ของพุทราจีนนะคะ แล้วก็มี ซี พี ที และ Amino Treatment ค่ะ ซึ่งทั้งสามพลังนี้นะคะก็จะช่วยลดรังแคแล้วก็ทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มลื่นเงางามนะคะ พร้อมขจัดรังแคต่างๆ และลดการสะสมของเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดรังแคด้วยค่ะ
สำหรับใครที่กลัวแพ้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าเขาได้วิจัยในเมืองไทยมาแล้ว แล้วก็เข้าใจคนไทยอย่างมากนะคะ ตัวนี้นะคะผ่านการวิจัยจากแพทย์แล้วนะคะ ว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของ เอส แอล เอส แล้วก็พาราเบนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Q'lean นะคะมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกก็คือสูตรสีฟ้าค่ะ สูตรนี้นะคะก็คือสูตร Fresh and Cool นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ Japanese Cool Menthol นะคะ ที่จะทำให้ผมของเรานะคะ นุ่มสลวยนะคะ แล้วก็ทำให้หนังศีรษะเย็นสดชื่นนะคะ ซึ่งเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆเลยนะคะ ส่วนสูตรต่อไปนะคะก็คือสูตรสีส้มค่ะ สูตรนี้นะคะก็คือสูตร Anti Hair Fall นะคะ ก็คือป้องกันปัญหาผมขาดหลุดร่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่สำคัญก็คือ Gabana แอล จี Extract นะคะ ตัวนี้แหละค่ะที่ทำให้ผมของเราแข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสูตรสีม่วงนะคะ เป็นสูตรที่เจนชอบที่สุดนะคะ ก็คือเป็นสูตร Soft and Smooth ค่ะ มีส่วนผสมของ Amino Treatment นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ที่มีความเข้มข้นสูง แล้วก็มีความเข้มข้นระดับไมครอนนะคะ ที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มสลวยนะคะก็แล้วก็ได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสูตรที่เจนชอบที่สุดเลยค่ะ นี่คือสูตร Soft and Smooth นะที่เจนกำลังใช้อยู่นะคะ ที่เจนชอบตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่านอกจากเขาจะช่วยให้รังแคหายแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ผมเนี่ยนุ่มลื่นแล้วก็ไม่แห้งฟูด้วยนะคะ ส่วนเนื้อของแชมพูเนี่ยก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เวลาสระแล้วฟองก็จะค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะ แถมตอนสระเนี่ยยังรู้สึกสบาย แล้วก็เย็นสดชื่นด้วยนะคะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองเลยค่ะจากที่เจนได้ลองใช้มาสักพักนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเนี่ยมีรังแคนิดนึงนะ พบว่ารังแคเนี่ยดูลดลงไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาหวีไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผมร่วงลงมากวนใจแล้วนะคะ แถมผมเนี่ยก็ยังนุ่มลื่นนะคะ ไม่พันกันด้วย ผิวสลวยได้เลยนะ แล้วก็มีหลายคนนะคิดว่าแชมพูขจัดรังแคเนี่ยทำให้ผิวแห้งกระด้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่เลย บอกได้เลยว่าเจนชอบมากๆค่ะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เจนต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย